เล่นในสนามก็เล่น7คนครับก็ความได้เปรียบเท่ากันอยู่แล้วครับใน20 นาทีครับในครึ่งหลังครับเป็นบอลของตลาดน้อยครับมาที่ฮู้ครับ โอ้นี่ครับเกมของมอโต้ครับ นี่เป็นจังหวะในการตั้งรับครับเพชรซิ่งครับ ทำให้ตลาดน้อยครับเจาะลำบากแล้วมาที่ในครับจะม้วนหลบครับแม่แล้วโดนขวางครับโดยทางของ ปอกครับขวางทางของในครับก็นี่ครับ เจาะยากก็ต้องอาศัยความสามารถเฉพาะตัวแบบนี้นะฮะในการเลี้ยงตะลุยแหวกเข้าไปครับ เพื่อจะทำลายแผงเกมรับของมอโต้ครับ เป็นฟรีคิกครับของตลาดน้อยครับที่จะลุ้นประตูครับ บริเวณแถววงกลมกลางสนามครับ โดยเบี้ยวครับเบี้ยวชิปเข้ามาแล้วแต่ไม่มีอะไรครับแค่ปกติครับจอมเตะฟรีคิกของตลาดน้อยต้องบอกว่าเป็นทางด้านของเจ้าบอลครับนี่เป็นราชาฟรีคิกเลยครับไม่อยู่ในสนามครับวันนี้ไม่มาด้วยครับไม่เห็นนะฮะโอ้นี่ครับทำให้ลูก ประสิทธิภาพในการยิงฟรีคิกครับของตลาดน้อยครับด้อยประสิทธิภาพลงไปครับ
โอ้โหไม่ผ่านครับเอาแล้วจังหวะสวนกลับครับเกี่ยวไปกันต่อตรงนี้ไม่ผ่านเหมือนกันครับปอยตัดได้ ปอยสองคนข้างหน้าแล้วดูต้องโอ้โหช้าเองครับปอย ช้าแล้วมีปัญหาเลยครับสวนกลับมาปอยจิ้ม ไม่ถึงเหมือนกันครับโดนตัดได้ เกมค่อนข้างเร็วครับ ถือว่ารู้จักกันเป็นอย่างดีพอสมควรแล้วครับ
โอ้นี่ ใช่ครับน่าจะรู้ทางกันเป็นอย่างดีครับโอ้วันนี้ครับต้องบอกว่าทางด้านบอลออโต้ครับ วางแผนในเกมรับครับแม่สังเกตไหมครับพี่มัดจะโดนประกบสองตลอดครับ
ใช่ครับ
โอ้มีเข้ามีซ้อนตลอดเลยครับ
ก็ถือว่าไม่ประมาทนะครับรู้พิษสงเป็นอย่างดีครับแต่ละคนครับ
ส่วนลูกทุ่มครับของตลาดน้อยครับ
แล้วดู
<laughs>
สภาพร่างกายไม่ฟิตก็อย่างนี้นะครับ
โอ้นี่ครับ โอ้เป็น นี่
กว่าต่อกว่าครับนั่นไงครับ
ก็เป็นจังหวะเบียดกันครับ ก็อยู่ที่จังหวะอยู่ที่เหลี่ยมครับ เหลี่ยมบอลนี่ก็อาจจะเป็นรองนะแต่ว่าถ้าเหลี่ยมมวยนี่ก็ว่าอีกทีนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็บอกว่าอยู่ในสังกัดของพีนภัทรอยู่แล้วครับ ถือว่าเป็นค่ายใหญ่เลยครับสำหรับพีนภัทรครับ
ช่วงหลังนี้ต้องบอกว่านักมวยที่ได้แชมป์กันเป็นว่าเล่นเลยครับ
ใช่ครับ
ก็อยู่ใน เชิงเกมเพชรครับสนุกครับ
บริเวณข้างหลังครับ เห็นไหม
ตรงนี้ได้ฟรีคิกครับได้ลุ้นบ้างครับ ข้ามแดนมาแล้วยังไงต้องต่อสัญญาณนกหวีดแล้วครับผู้ตัดสิน และขยับถอยเข้าไปอีกครับ
ฟรีคิกครับของตลาดน้อยครับโดยทางของนายครับ
ต่อยไปหน้าประตูมีโป่งทิ้งได้ครับจังหวะต้องสวนกลับแล้วครับบอยคนเดียวหน้า3คน ไปเอาด้านขวายิง มาได้ครับอย่างลูกนี้
โอ้ดีครับบอยโรเตลลี่ครับ ยิงไกลนะฮะให้เขาตัวที่ปัดออกมาครับ ก็ต้องนี่ครับอาศัยความสามารถเฉพาะตัวครับของตลาดน้อยครับในการเข้าผลักครับในการเจาะครับเพื่อที่จะทวงประตูคืนให้ได้ครับ ก็อย่างน้อยครับ รีบทวงคืนมาสักลูกครับเปิดเข้ามาตรงกลางครับของตลาดน้อยครับอยู่ที่เจ้าในครับในเจาะไม่เข้าไปที่หู้ โอ้ต้องคืนครับ ตั้งกันใหม่ครับอยู่ที่บ่อ โอ้นี่เกมรับครับของมอโต้ครับ7 คนในสนามนี้ลงมาอยู่ในแดนของตัวเองเลยครับ มาที่เจ้าในแล้วนี่ครับโดนประกบเร็วครับจิ้มทิ้งออกไปครับ โอ้ครับอยู่ครับตลาดน้อยครับจะเจาะยังไงครับโอ้จ่ายเสียครับแม่แล้ว อย่างเป็นลูกทุ่งครับของตลาดน้อย โอ้แล้วนี่จริงจังหวะนี้ครับเซฟออกมา เดี๋ยวนะครับแถวสองครับบอลโต้ เจ้าบอยครับบอยโรเตอรี่ฮะ จอดมากิ้วได้บอลครับชนเสาครับไม่เข้าครับแถวสองปั๊มบอลกันอยู่แล้วตลาดน้อยขึ้นมาครับจะสวนกลับเร็วครับมาที่หน้าของเจ้าปอครับ ป๊อกมาด้านขวาโอ้โหไม่ทันเนี่ยนะของเบี้ยวครับ นี่เกมจังหวะโต้กลับครับของตลาดน้อยครับ จังหวะสุดท้ายจริงๆครับในการเข้าทำนะครับ ยังไม่เด็ดขาดพอครับ โอ้นี่รู้ขากันเลยครับ มาเจ้าบอยไว้หน้าสองโอ้โหแต่หลบนะ ไม่ตรงกรอบครับ ฮัลโหลสอง ลุยมาต่อครับหู โอ้นี่ครับยังประสานงานกันอยู่ครับแม่ พยายามจะให้เพื่อนตัดหลังนะฮะ เพื่อนไม่วิ่งตัดหลังนะครับเพื่อนไม่กลัวหลังขาดนะฮะ โอ้นี่ต้องวางแผนกันยกใหญ่เลยครับนี่ครับตลาดน้อยครับต้องมีสมาธิกับเกมนะครับ โอ้สกอร์เป็นรองครับและภาคสนามไม่มีตัวเปลี่ยนด้วยครับในการจะผู้เล่นที่จะมาลงมาพลิกเกมครับ5 นาทีผ่านครับ 2-0 ครับ ดูกันต่อครับมอโต้ เปิดมาที่ตัวจีนครับ เจ้าพายครับพาย เปิดมาที่บอยครับ จากโซลูยังติดครับเป็นลูกทุ่มครับโดยทางด้านของลินครับ ส่วนในเกมคู่ต่อไปนะฮะ ถ้ามาถึงสนามก็เตรียมตัวได้เลยนะครับ The Most นะฮะจะเจอกับทางด้านของ VIP Tempo นะฮะ อยู่ในการแข่งขันของกรุ๊ป E ครับก็ถ้าทั้งสองทีมครับทั้ง The Most แล้วก็ VIP Tempo นะฮะมาถึงสนามก็รบกวนนิดนึงครับให้ตัวแทนครับมารับไป ส่งรายชื่อด้วยครับ นี่เป็น VIP Tempo ใช่ไหม
หลงมาคนเดียวต่อเลยลูกนี้ไม่ออกมาไปหมดครับ ถือว่ามาดีครับตอนนี้ไม่มีใครเสาครับ เริ่มต้นก็ดูดีนะ
เปิดมาที่ก๊อฟครับตัวของเตะเปิดทะลุมาอยู่ที่บอยโอ้จะแต่หลบจังหวะนี้ครับตัวติดให้เล่นต่อครับมาที่ปอครับปั๊มที่บอลและจังหวะนี้เป็นการเปิดจุดเข้าไปนะฮะ เป็นไงเป็นลูกฟาวกับตลาดน้อย
บอลยังอยู่ทางด้านผู้ครับคือจะไปตั้งกันใหม่ไปข้างหน้าค่อนข้างจะ ช่องน้อยแหละครับเพราะว่าทางด้านมอโต้นี่ลงไปรับกันลึกจริงๆครับ ตัดเข้ามาตรงกลางเอาความสามารถเฉพาะตัวครับผู้ต้องงัดมาเหมือนกันครับ มองแล้วยิงลูกนี้ ยังไม่ออกครับบล็อกไปเก็บได้อ้าวจับปุ๊บออกเลยครับ
แล้วแต่ฝั่งเราของลูกนี้
เปิดภาพออกมาไม่มีใครนะ เป็นลูกอยู่แล้วของ ตลาดน้อยครับ ของกลางก็ผู้ โอ้โดนเหนียวนิดนึงนะโอ้โห โอ้โหครับนี่นะ โอ้ดีในนอกสนามนี่ต้องบอกว่าสนิทสนมเป็นเพื่อนกันครับในสนามก็ต้องสู้กันครับวันนี้ครับ
สนามนี้เงียบเลยนะสนามนี้เป็นมันอย่างเดียวเลยนะอยู่ช่วงเวลาแล้ว2
ฟรีคิกครับของตลาดน้อยครับ เป็นตรงกลางสนามครับอยู่ที่ลูกบอลอยู่ทางด้านของป๊อกครับ
มาแล้วลูกเชียร์
ยิงลูกนี้ กินทางด้านของคุณโปรเจกต์นี้ลำบากแน่นอนครับ อาจารย์ประตูเหนียวไก่นะ ไม่ได้เหนียวเฉพาะจับอย่างเดียวครับ เป็นคนขี้เหนียวเลยนะ ครับ ดูกันต่อครับตลาดน้อยครับจะเจาะมอโต้ยังไงครับ
ยาวขึ้นมานี่ เชียร์ติวมาเนี่ย หลบมานี่
วันนี้ครับขาดผู้เล่น เกมรุกครับ ทางของบอลแล้วก็โต้งครับ คุยมาที่ป๊อปครับป๊อปมาครับอยู่ที่บอย โอ้นี่ยิงไกลครับไม่ตกกรอบครับ
โอ้โห
สูสีมากหมายเลข
มาไปเยอะเลยครับบอย หลังจากผ่านครึ่งหน้าของครึ่งเวลาหลังแล้วครับเหลือประมาณ10 นาทีเศษๆแล้วตอนนี้ตลาดน้อยแล้วครับ
เอาครับเสียงเพลงเรามาแล้ว
ให้วันนัท ซ้ายครับผู้ จับแรกไม่ดีครับแต่อีกทีหนึ่งตัดเข้าไปตรงกลางหาจังหวะแล้วยิงติดบล็อกครับจังหวะซ้ำโอ้โหเลยยังเหนียวหนึบเลยนะเจด
โอ้โหจังหวะซ้ำของบอยครับอาจจะยิงเบาไปครับแม่เจ้าตัวนี้กะจะยิงลึกทางครับแม่เจ็บนี่ต้องบอกว่าแขนยาวอยู่นะฮะ
โอ้โหก็ดีเปลี่ยนทางแล้วล่ะครับ
โอ้พลาดโอกาสการได้ประตูตีตื้นเลยครับของตลาดน้อยเมื่อสักครู่ครับแม่ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่1-1อีกครั้งหนึ่งของเกมเลยครับว่าจะจ่าที่สุดเลยครับ
ยังไม่ได้เลยครับตลาดน้อยครับสักประตูตอนนี้ก็พยายามจะกดเอาให้ได้แล้วครับผู้แตะมาตรงกลางหาจังหวะได้ยิงติดอีกแล้วครับติดบล็อกเนี่ยแหละครับ โอ้
หาจังหวะสวนกลับครับมอโต้หยอดเข้ามาที่นักเตะความเร็วสูงครับตรงนี้ครับ เร็วจนเลยบอลเลยนะฮะโอ้ดูอาการบาดเจ็บครับของคู่ครับ
ก่อนครับคู่ครับ
ก็น่าจะเป็นจังหวะที่จะยิงเมื่อสักครู่ครับโดน สกัดเข้ามาครับ โอ้วันนี้ตลาดน้อยครับต้องว่า ไม่สมบูรณ์ครับ
ใช่ครับแม่เริ่มจากตั้งแต่ตัวผู้เล่นก็มา
ใช่ครับ
พอดีแล้วครับ ยิงลูกนี้ติดอีกแล้วครับโอ้โห
ของทีวิเชียน ครับวิเชียนติดวิเชียนเก็บมาที่เบอร์10เบอร์10ยัง
จะเจาะเข้าไปจ่าๆเนี่ยไม่ง่ายครับ
ใช่ครับวันนี้ต้องชมเลยครับ เกมรับครับของทางด้านของหมอออโต้ครับตามประสานแดนหลังครับไม่ขึ้นครับ
ดูแล้ววันนี้ก็คึกคักครับ วันนี้วันพุธนะแม่ต้องบอกว่านี่ ก็มีทั้งหมดอีก4คู่นะครับ
ใช่ครับ
รอบแบ่งกลุ่มในนัดแรกเหลืออีก4คู่ครับนี่คือคู่แรกครับ
อย่า แล้วหลุดเข้ามาครับจับบอลจะมาได้ครับผู้โดนซ้อนสามแล้วก็เคลียร์ครับ
ปัญหาคือจังหวะแรกนะครับผู้ การแต่งบอลเข้าทำแหละครับ
นี่ครับพอเข้าไปแม่ก็เกือบโดนสวนครับแต่ยาวไปนิดนึงครับ
เกี่ยวครับ ให้มาป๊อกบีบมาลูกนี้แล้วดูหูให้เหมือนเบาไปด้วยครับ มองหาเพื่อนให้มาสวยครับป๊อกแตะลงได้ เปิดมาลูกนี้ติดครับ นิ่งทีเดียวลูกนี้กาเล่นครับแล้วเปิดทิ้งเลยครับ
โอ้นี่ตลาดน้อยครับเริ่มสุมเกมบุกใส่แล้วครับส่วนมอโต้ครับตั้งรับครับหาจังหวะสวนกลับครับ บอกคนขึ้นไปเปิดเข้ามาสกัดได้ครับแล้วจังหวะสวนกลับครับของมอโต้ขึ้นมา3-2ไหลมาที่ชายแตะลูกนี้มาจังหวะแรกครับแต่ยาวเกินไปครับโอ้โหไม่ได้ยิงครับแล้วตลาดน้อยครับไม่ฟังอีลาไทยลมครับสวนกลับขึ้นมาครับอยู่ที่เจ้านายครับนายคนเดียวมาที่ป้องครับ โอ้แล้วเปิดลูกนี้นะฮะฉลับครับ เพื่อจะให้เป็นบอลของตลาดน้อย จะเป็นการเปลี่ยนตัวด้วยครับ
ยังไงต่อลองไป
ส่งตัวเก่านะอย่างทางด้านของซอฟนะฮะลงมาทีนะฮะ
พอเล่น หลังจากนั้น
ซอฟนี้จะเอามาประกบทางด้านของฮู้นะฮะ
ไม่ออกข้างครับ
<laughs> จอดมาโอ้โหได้หมูนี่ไม่เจ็บศีรษะครับโดนบอลโดนบริเวณไหล่ครับ
แล้วติดเดินเอาให้ก่อนนะถ้าติดช้า
โอ้ดูแล้วโอ้โหตอนนี้ครับดูเหนื่อยๆครับดูเหมือนไม่ฟิตครับ
รู้ออกไปร้อยความว่า ออก เอาเล่นมาเร็วๆแล้วถูกเรา
โอ้เราเกี่ยวเล่นมาได้ครับทางด้านของโบ้
โดน นะอย่างนี้ครับ
ดูต่อครับป๊อกเข้าซ้ายป๊อกไม่ถนัดขวาครับเข้าซ้ายจะล็อกเข้าขวา
ยาวขึ้นมาแล้วโอ้ ได้ของ
ตัวเองถนัดขวาครับแต่ล็อกเข้าซ้ายครับไม่มีจังหวะยิงครับ
ชัดเจนนะ
แต่หลบมาตรงกลางเอายิงไม่ได้ครับไหลออกมาตรงก้อนก่อนครับไหนยกเข้าไปอีกทีนึง
บอลมาใกล้ๆ วิ่งเฉียดวิ่งเฉียดลองก่อนลอง
โป่งสะบัดเลยลูกนี้ก็
วิ่งเฉียดไม่ลงวิ่งเฉียด
โอ้นี่ครับ
จังหวะเข้าไปโอ้โหที่น้าส่งเมืองเลยครับ
ชัดเจน จังหวะถูกชัดเจน ไม่ออกเลย
<laughs> นี่ก็นี่ครับจังหวะ